นี่นะครับ อันนี้มาดูสภาพ ยางนะครับที่ ใช้งานไป หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ลองดูตาม เนี่ยขอบดอกจะเป็นอย่างเงี้ยจะแตกประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูยางหลังกัน อันนี้ขอบข้างนะครับยังเหลือๆอยู่เลย เหลือเยอะเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ได้ขึ้นเขามากเท่าไหร่นะครับ เน้นทาง ทางตรง ส่วนใหญ่จะใช้ทางตรงส่วนใหญ่นะครับ ข้างหลังก็จะ ประมาณนี้ครับ คิดว่าจะเปลี่ยนแล้วครับ น่าจะครบอายุการใช้งานของมันละ จะเปลี่ยนละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าผมสั่งยางอะไรมา ยางที่ผมสั่งมาก็คือ Mitas Terra Force R นะครับ เป็นยาง All Road เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ All อ่า Off Road สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าของผมเป็นยางปี ยี่สิบสาม นะครับ ผมได้มาในราคาคู่ละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ยางหลังเป็นยางปี ยี่สิบสอง ครับ แต่ไม่แน่ใจสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงตอนแกะเนาะ ก็ใช้เวลาส่งประมาณ สาม วันครับ ผมไปรับมาจากขนส่งเองเนาะ นี่เป็นยางหลังปี ยี่สิบสอง ครับ เท่าที่ลองสัมผัสดูลองกดดูเนี่ย ยางขอบค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็แข็งมานิดนึง ก็เลย ยังไม่แน่ใจเรื่องอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่แล้วผมจะลองมารีวิวอีกทีนึงว่าการยึดเกาะเป็นยังไง แล้วก็อายุการใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่ผมลองเช็คยางดูมันก็ ก็โอเคนะครับ ก็นิ่ม
ผมคิดว่าหลังจากที่ service แล้วนะครับ ถ้าอากาศมันไม่ร้อนมากหรือว่าไม่มีธุระอะไร ผมว่าจะไป ลองยางใหม่ซะหน่อยนะครับ ขี่ขึ้นไปทางวังทอง มันจะมีเขานิดหน่อยพอให้เข้าโค้งได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า พอเปลี่ยนยางปุ๊บเนี่ยเราสามารถไปลองได้เลยไหมหรือว่ามันต้องเปิดหน้ายางหรือว่าต้อง run-in อะไรก่อนผมไม่มีความรู้ตรงนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาหรือว่ายังไงเดี๋ยวก็จะขึ้นไปลองดู อากาศตอนนี้ร้อนมาก
ก็เมื่อใส่ยางเสร็จแล้ว ยางก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ลักษณะของยางจะเป็นเหมือน ยางสปอร์ตเลย นี่เป็นปียางของล้อหลังนะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ของปี ยี่สิบสอง ส่วนยางล้อหน้านะครับ ทางศูนย์ต้องไปให้ร้านยางรถยนต์ระเบิดออก อันนี้ได้สัปดาห์ที่ สิบสาม ของปี ยี่สิบสาม ครับ
ตอนนี้ก็ ออกมาจากบิ๊กวิงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป test ยางดู เดี๋ยวขึ้นเขาไปสักนิดนึง เดี๋ยวลองดูว่า ยางมันจะ นิ่มไหมนะครับ แต่รู้สึกครั้งแรกที่คล่อมมาแล้วขี่ออกมารู้สึกเลยว่ามัน ยางมันนิ่มมาก มันไม่กระด้างครับ มันไม่กระด้างเลย มันรู้สึกมันนิ่ม นิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วก็ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือรถสูงขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่า ยางนะครับ ตรงกลาง ทำให้รถสูงขึ้นนะครับ จริงๆความรู้สึกอันนี้จริงๆคือรถสูงขึ้นเลย อุณหภูมิยางหลังตอนนี้โอเวอร์ไป สี่สิบเจ็ด องศาแล้วนะครับ แรงดันอยู่ที่ ห้าสิบ พี เอส ไอ อุณหภูมิที่รถโชว์ที่ สี่สิบสาม องศาครับ โอ้โห ร้อน ร้อนมากจริงๆครับ เดี๋ยวผมอาจจะหาที่ร่มๆปล่อยยางลมหน่อยนะ เพราะว่าผมว่ามัน มัน มันเยอะไปแล้ว เมื่อกี้ผมแวะปล่อยลมมาแล้วครับ จาก ห้าสิบ เหลือ สี่สิบสอง แล้ว อันนี้เป็นโค้งแรกครับที่เราจะต้องเจอ เดี๋ยวลองก่อนเลย อาจจะเข้าไม่เยอะนะ เพราะว่ายางมันเพิ่งเปิดหน้าเนาะ ผมมาลองเฉยๆว่ามันรู้สึกยังไงเวลาเข้าโค้ง
ต้องขออภัยเรื่องเสียงไมค์ช็อตด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมเสียบ ขั้วไม่แน่นหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะ เพราะว่าก่อนหน้าหน้าคลิปนี้ไม่เป็นนะครับ
อืมรถพลิกเข้าโค้งง่ายครับ ไม่ต้องเอียงตัวมากเลยเข้าโค้งง่าย
แล้วก็เหตุผลที่ว่าผมขี่ Africa Twin นะครับ เป็นรถ Adventure ทำไมถึงใช้ยางถนนนะครับ เพราะว่าห่วงนี้ครับ อีกประมาณหมื่นโลข้างหน้าเนี่ย ผมไม่มีแผนที่จะไป ลุยทาง เอ่อ Enduro ที่ไหนนะครับ ไม่ได้ไปลาว ไม่ได้ไปไหน แต่มีแผนที่จะไปใต้ ไปโซนมาเลซึ่งเป็นทางดำนะครับ ผมก็เลย จำเป็นที่จะต้องใช้ยางพวกนี้ครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานเนาะ ถ้าเกิด
ยางยังดิ้นๆนิดๆครับ
ผมซื้อยาง
อาจจะเป็น เพราะว่า
แนว
มันยังเพิ่งเปิดหน้ายางเนาะ
ออฟโรดมาเยอะๆมันก็
มีอาการดิ้นๆไม่ไม่หนึบเท่าไหร่
ไม่ตอบโจทย์การใช้งานเนาะ
รู้สึกว่ามันดิ้นอยู่
ครับ ยางเส้นต่อไปถ้าผมจะไปลาว ผมก็จะเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดนะอาจจะเป็นเจ็ดสิบสามสิบ
ผมจะไม่กล้าเทมากครับเพราะยางมันยังใหม่
หรือ หกสิบสี่สิบ อะไรประมาณนี้ครับ และสิ่งที่เราจะได้กลับมาจากการเลือกยางที่ถูกต้องคือความปลอดภัยและก็ความมั่นใจในการขับขี่นะครับ และถ้าเป็นคนเล่นรถก็จะมีคำถามต่อไปว่าชอบขี่ทางดำทำไมไม่ออก จี เอส บอกเลยครับว่า เอื้อมไม่ถึงนะครับ ราคาล้านกว่าบาท ผมว่ามันแพงเกินไปประกันก็ แพงนะครับ ก็เลยไม่ไหวแลกอย่างกลุ่มเพื่อนก็อยู่ใน Honda ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เรา ต้องเลือกแอฟริกานะครับ ก็จากเรื่องยางก็มาลามมาเรื่องรถนะครับ ออกทุ่งออกท่าไปเรื่อยแล้ว โอเคเดี๋ยว กลับมาเรื่องยางกันต่อนะครับ ในช่วงนี้ผมขออนุญาตเพิ่มสปีดนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ และตอนนี้เป็นการ ทดสอบยางนะครับ Mitas Terra Force R นะครับ ซึ่งพอใส่ปุ๊บเนี่ยผมขี่ขึ้นมาเลย พอขี่ขึ้นมา บอกข้อดีก่อนดีกว่า สัมผัสแรกที่เจอคือ เอ่อ ยางนิ่มนะครับ ยางนิ่มมากในทางตรงนะครับ แล้วก็ แฮนด์ของ อ่า แฮนด์นะครับ ไม่ ไม่สั่นเหมือน เหมือนกับยาง Enduro ที่เป็น อ่า ดอกเยอะๆนะครับ ทำให้แฮนด์นิ่งขึ้น แล้วก็การพลิกโค้งง่ายขึ้น แต่ตอนนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายางยังไม่ได้ถูก อ่า เปิดหน้าใช้ ผมเรียกว่าอะไร ที่มันยังมีหนวดอยู่อะ เวลาเข้าโค้งผมรู้สึกว่ามันดิ้นๆ มันยังแบบไม่หนึบ ไม่หนึบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังดิ้นเหมือนเราขี่ยาง Enduro ไม่ใช่ขี่ยาง อ่า ออนโรดอะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาดูขาลงกันอีกทีนึงนะครับว่า หลังจากที่ยางถูก อ่า เปิดหน้ายางใช้งานไปแล้วเนี่ย ขาลงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอรับชมตอนลงได้เลยครับ
โอเคครับ เท่าที่ลองขึ้นเขามาเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่า ความหนึบนี่ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าอาจจะเพิ่งเปิดหน้ายางเนาะไอ้หนวดยางยังออกไม่หมด แต่ว่า พลิกพลิกโค้งนี่พลิกง่ายมากครับ ตรงนี้เห็นชัดเลยว่าพลิกโค้งง่าย เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นกลับครับ เดี๋ยวมาลองขาลงอีกทีนึง ว่า ยางจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ การพลิกโค้งง่ายมาก ตอนนี้ grip เริ่มมาแล้วครับ จากว่าตอนแรกที่ผมบอกว่ายางดิ้นเนาะ ตอนนี้ grip เริ่มมาแล้ว ขาลงน่าจะ อ่า หน้ายางน่าจะถูกเปิดใช้แล้ว grip เริ่มมาตอนนี้ เข้าโค้ง grip ดีครับ เข้าโค้งง่าย แต่ผมก็ยังไม่ไม่บอกนะครับ ว่ายาง Mitas เนี่ยมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องซื้ออะไรไม่ขนาดนั้น เพราะว่าผมอยากจะรอดูระยะยาวว่ามันใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่ความรู้สึกในการเข้าโค้งตอนนี้คือชอบชอบโอเคเลย ใน feel นะตอนนี้คือยาง Mitas โอเคครับใช้ได้ Mitas Terra เอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกัน ผมจำไม่ได้แล้ว อ๋อ Mitas Terra Force R เป็นยางเอ่อ on-road เก้าสิบนะครับ ออฟโรดสิบ ขนาดเมื่อกี้ที่ผมยูเทิร์นผมจะรู้สึกว่าเออมันทำไมยูเทิร์นแคบลง โอเคครับเดี๋ยวมีทางลงตรงนี้อีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวมาลองดูกัน โอ้สั่งได้จริงครับยางโอเคเลย เออหนึบหนึบหนึบจริงครับ อันนี้หนึบหนึบจริงโอเคกิฟมาแล้ว โอ้โอ้ โอเคครับกิฟยางมาแล้วหนึบเลย ขาลงมาแล้วกิฟยางมา ร้อยสี่สิบอาการหน้าเบายังไม่มีนะ ยังโอเคอยู่ อาการหน้าเบาไม่เกิด โอ้กิฟยางมาเลยครับมั่นใจขึ้นเยอะเลยเวลาเข้าโค้ง ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละครับสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะ เราไม่ได้ไปแข่งอะเราวิ่งเราวิ่งอยู่ห่วงร้อยยี่ถึงร้อยสี่สิบนะในการใช้งานนะ ผมว่าโอเคแล้วในการออกทริปเนาะ อาจจะมีบ้างร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดแต่เป็นห่วงสั้นๆนะครับสักไม่เกินนาทีสองนาทีอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมเทสที่ร้อยสี่สิบมันมันยางมันนิ่งมันไม่ได้ร่อนอะไรมันก็โอเคแล้ว โอ้คลิปยางได้เลยครับ
เอ่อ ห่วงสุดท้ายนี้นะครับ
ลองแล้วดีจริงดีจริงอันนี้ดี
มันเป็นทางตรงยาวเนาะ ผมก็เลย
ขาขึ้นยังรู้สึกว่าแบบว่า
ลอง
มันดิ้นๆแต่ขากลับนี่โอเคเลย
ทดสอบ ในย่านความเร็วสูงดูนะครับ
หนึบเลย
ว่า มีอาการดิ้นไหม มีอาการ เอ่อ หน้า ลอยหรือว่า สะบัด หรือว่ามีอาการที่จะเอาไม่อยู่นะไหมนะครับ อาการที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ยังไม่มีอาการอะไรออกมา ก็ยังถือว่า ใช้ดีครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราออกทริปเนี่ย ความเร็วสูงสุดผมว่าก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่แหละ เนี่ยครับ หลังจากที่ผมไปลองมาแล้ว ก็ประมาณเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ผมเรียกว่าไอ้ขนๆเนี่ย ก็หลุดไปนะครับ เมื่อกี้ผมลงโค้งถึงประมาณนี้ โอเคเลยนะครับ ยางดีมากเลย ฝั่งซ้ายก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ฝั่งขวา อาจจะลงไปเยอะอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูยางหน้าบ้างฮะ ยางหน้าใช้ไป นิดหน่อยนะ ฝั่งขวาใช้เยอะกว่านะครับ ก็โอเคเลย ยางรุ่นนี้โอเคครับ แต่มาดู การใช้งานระยะยาวกันอีกทีเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ใครที่อยากลองแบบผมนะครับ ก็ลองสั่งมาดูนะครับ สายยางก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ